สวัสดีเดือนแห่งความรักแด่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคบัลลังก์ นาคกำเนิด และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก จะมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น มีพลังเต็มเปี่ยมในการทำงานหาเงินค่ะ เดือนนี้ท่านจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินเป็นหลัก และมีโอกาสสูงที่จะหาเงิน ทำเงินได้มากตามที่ท่านปรารถนาด้วย และท่านจะรู้สึกได้ถึงความมั่นคง ความสำเร็จในอาชีพ ในธุรกิจการงานที่ทำมากขึ้นด้วยค่ะ คือดูแล้วมองเห็นอนาคตที่สดใสเกี่ยวกับเรื่องการงานนั่นเองค่ะ บางท่านในเดือนนี้นะคะ อาจเจองานด่วน งานแบบปุบปับฉับพลัน หรือได้รับงานอื่นที่นอกเหนือจากงานรูทีนเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งท่านก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ และท่านอาจต้องมีการเดินทางอันเนื่องมาจากการทำธุรกิจการงานบ่อยขึ้นกว่าเดิมด้วย เรื่องผลประกอบการ ผลประโยชน์ ผลกำไร หรือผลตอบแทนจากการลงทุนลงแรงในธุรกิจการงานที่ทำ จะตอบแทนท่านอย่างช้าๆ แต่ว่ามั่นคงยาวนาน สำเร็จก้าวหน้าแน่นอนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังไม่พบช่องทางทำมาหากิน ยังว่างงานรองานอยู่ ช่วงนี้ท่านจะพบเจออาชีพหรือได้งานที่คาดว่าจะสร้างความมั่นคงในชีวิตได้ค่ะ และชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านที่มีอาชีพมีหน้าที่การงานอยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านก็อาจที่จะได้พบช่องทางทำมาหากินเพิ่มขึ้น หรือธุรกิจการงานมีการขยับขยาย มีงานเสริมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแร่ธาตุ เพชรพลอย อัญมณีต่างๆ ท่านจะประสบความสำเร็จในอาชีพค่ะ จะซื้อจะขายก็ได้กำไรดี การติดต่อประสานงานก็ราบรื่นค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากับผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงาน หรือว่ามีคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะชนะ หรือได้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ จากการช่วยเหลือของผู้หลักผู้ใหญ่ ของผู้มีอำนาจ มีอิทธิพล หรือของผู้ที่มีอายุมากกว่าท่านค่ะ สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิก พึงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการงานในเดือนนี้ นั่นก็คือ ท่านไม่ควรนำคนในบ้านหรือบริวารในครอบครัวเข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับธุรกิจการงานของท่านนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดความยุ่งยากลำบากใจกันขึ้นได้ในภายหลังค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคทรงเพลง นาคบันดาลน้ำ และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ท่านจะมีความสบายอกสบายใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากขึ้น การเงินภาพรวมมีความหมุนเวียนดีขึ้น ทำให้ท่านจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ท่านจะมีรายรับเข้ามาหลายช่องทาง บุญกุศลนำพา วาสนาหนุนนำ ให้รับโชครับทรัพย์ ชีวิตเฮงๆปังๆค่ะ และท่านก็มีโอกาสได้คนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านมีโอกาสได้รับมรดก หรือทรัพย์สินเงินทองจากวงตระกูล อีกในหนึ่งท่านมีโอกาสได้อสังหาริมทรัพย์หรือยวดยานพาหนะมาครอบครองในช่วงนี้ด้วยค่ะ สำหรับสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกพึงระมัดระวังในเดือนนี้นั่นก็คือ เดือนนี้ท่านจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากเกี่ยวกับการปรับปรุงตกแต่งหรือซ่อมแซมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและการจับจ่ายใช้สอยไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยต่างๆดังนั้นเมื่อมีรายรับเข้ามาท่านควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อเป็นการเก็บออมบ้างนะคะเพราะมีโอกาสที่บางช่วงบางเวลาในอนาคตท่านอาจต้องเผชิญกับเหตุการณ์ขาดสภาพคล่องทางการเงินเกิดขึ้นได้ และชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่กำลังจะลงทุนทำธุรกิจต่างๆหากว่าท่านสามารถทำคนเดียวได้หรือมีหุ้นส่วนจำนวนน้อยคนแนะนำว่าไม่ควรเกินสามคนนะคะจะดีกว่าการลงทุนที่มีหุ้นส่วนจำนวนมากค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคเพลินธารานาคกวนเกษียณสมุทรและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ช่วงนี้ท่านมักจะมีอารมณ์แปรปรวนง่ายอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่คงที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำอยู่บ่อยครั้งหรือคิดมากสับสนในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น บางท่านอาจเป็นหนักถึงขั้นขาดความมั่นใจในตนเองไปเลยก็มีค่ะ ให้ท่านระมัดระวังโรคเกี่ยวกับระบบเลือดระบบของเหลวในร่างกายหรือโรคที่เคยเป็นแล้วจะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้ รวมถึงให้ระมัดระวังอุบัติเหตุจากของร้อนและของมีคมไว้ด้วยค่ะ ไพ่นาคราชก็แนะนำว่าในช่วงที่ดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดที่มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในช่วงนี้ขอให้ท่านต่อยอดบุญวาสนาอย่าละทิ้งการสร้างบุญกุศลโดยการหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาทำสมาธิหรือสร้างบุญกุศลบ่อยๆตามที่ท่านสะดวกและตามกำลังศรัทธาของท่านและอุทิศบุญกุศลเหล่านั้นให้กับตัวของท่านเองให้กับบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณเทพยดาที่ปกปักรักษาตัวท่านและเจ้ากรรมนายเวรของท่านขอให้บุญช่วยค้ำชูเกื้อหนุนดวงชะตาสิ่งใดที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนสิ่งใดที่ไม่ดีไม่เป็นมงคลก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคทรงครรภ์ นาคผจญครุฑ และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ท่านมีโอกาสได้พบเจอกับใครบางคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน สนับสนุนอุปถัมภ์ท่านทั้งในด้านต่างๆ อาจเข้ามาในลักษณะของกัลยาณมิตรก่อน ยังไม่ได้เปิดเผยตัวว่าจะเข้ามาจีบหรือสนใจในตัวท่านโดยตรงค่ะ ซึ่งการคบหาพูดคุยกันในครั้งนี้จะค่อยเป็นค่อยไป ท่านและคนผู้นั้นจะคบหากันแบบให้เกียรติกัน ไม่ก้าวก่ายพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของกันและกัน ความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะที่ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้ผูกมัด อยู่ในช่วงศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อน และคนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่าน ยังมีโอกาสได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ได้หลานๆ ได้บริวาร หรือสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาในครอบครัว หรืออาจมีงานมงคลต่างๆ เกิดขึ้นในครอบครัวในช่วงนี้ด้วยค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้ตัวท่านและคนรักของท่าน หากว่าอยู่ด้วยกัน มักจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องมีปากเสียง หรือทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นบ่อย ความรักยังดูนิ่งๆเฉยๆ ไม่ค่อยหวานชื่นค่ะ แต่หากว่าตัวท่านและคนรักอยู่ห่างไกลกัน จะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะ ท่านทั้งคู่ก็จะคิดถึงกันมากขึ้น พูดจาด้วยภาษาดอกไม้ ถนอมน้ำใจกันมากขึ้น ไม่ค่อยมีปากเสียงกันเท่าไหร่นัก คนรักจะ support เกื้อหนุนท่านเป็นอย่างดีด้วยค่ะ เรียกง่ายๆว่า ช่วงนี้ตัวท่านกับคนรัก หากว่ามีพื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันบ้าง ไม่ต้องตัวติดกันตลอดเวลา ปัญหาก็จะเกิดน้อยลงนะคะ ท่านทั้งคู่จะช่วยเหลือเกื้อกูล จะเข้าอกเข้าใจและดูแลกันเป็นอย่างดี อะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ก่อนหน้านี้มีปัญหารักๆเลิกๆ ไม่เข้าใจกันกับคนรักนะคะ ในช่วงนี้ท่านจะได้กลับมาปรับความเข้าใจและกลับมาคืนดีกันค่ะ และคนมีคู่ชาวลัคนาราศีพิจิก เดือนนี้ท่านอาจมีข่าวดีเกิดขึ้น มีเกณฑ์ได้บุตรหลาน ได้บริวาร หรือได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในครอบครัว หรือมีงานมงคลต่างๆ เกิดขึ้นในครอบครัวด้วยค่ะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านค่ะ หากว่าคลิปนี้ถูกใจท่าน ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านมีความรักที่ราบรื่นสดใส มั่งมีสีสุข ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ